มาดูต่อนะครับ เรื่องหลังจากที่เรา เรียนรู้เรื่องของงานที่ใช้ในการเคลื่อนที่ประจุตามภายในสนามไฟฟ้านะครับ จริงๆหัวข้อนี้คือเรื่องของ การอินทิเกรตเชิงเส้นจริงๆ นะหรือว่าเราเรียกว่า line integral นะ จริงๆตัว line integral เนี่ยมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าประเด็นสำคัญของหัวข้อนี้คือการหาตัว dl หรือว่าเราเรียกว่าอนุพันธ์ความยาวนะ อนุพันธ์ความยาวนะครับ <coughs> ของแต่ละพิกัดนะในทิศทางที่เราต้องการนะครับ นะส่วนรายละเอียดเนี่ยเราไปอ่านในตัวหนังสือค่อนข้างที่จะมีรายละเอียด แล้วก็ จะพูด ในตอนสุดท้ายๆจะพูดเรื่องของ กฎอนุรักษ์พลังงานนิดนึงนะครับ เรื่องของตัว line integral นะจากที่เราตัวอย่างที่เราได้ศึกษามาคือว่างานในการเคลื่อนที่ประจุเนี่ยในการเคลื่อนที่ประจุภายใต้สนามไฟฟ้าในระยะทางใดๆเนี่ยนะครับ เราสามารถเขียนปริมาณสเกลาได้เท่ากับตัวนี้ ก็คือจากจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดปลาย นะครับ ทีนี้ จริงๆตัว delta L เนี่ยหรือว่าเราเขียนเป็น delta L ตัวนี้ก็ได้ นะครับ มันขึ้นอยู่กับทิศทางแล้วก็สนามไฟฟ้าจริงๆ ถ้าเราเขียนในรูปของเชิงเวกเตอร์นะ มันจะเป็น W เท่ากับ Q integral จากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดปลาย E dot dl นะ dl ตัวเนี้ยมันคือทิศทางของ delta L คือความยาวคูณกับทิศทางของมัน นะครับ อย่างตัวอย่างเนี้นะครับสมมติว่าเราต้องการในการเคลื่อนที่ประจุจากจุด B ไปยังจุด A เนี่ย ซึ่งตัวสนามไฟฟ้าเนี่ยนะครับ นะก็ไปตามลักษณะนี้คือเส้นทางมันไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นตรงนะเป็นเส้นอะไรก็ได้นะครับ เราจะสามารถเขียนจาก Q เนี่ยไปจุด A คือถ้าเราแบ่งเป็นส่วนย่อยๆเป็น6ส่วนสมมติว่าตัวนี้เราแบ่งเป็นส่วนย่อยเป็น 6 ส่วน 1 2 3 จนถึงเดลต้า ที่ 6 เพราะนั้น งานที่เกิดขึ้นก็คืองานที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 จนถึงที่ 6 นะครับ ก็คือ Q E L E L คือตัวนี้ นะสังเกตว่า EL เนี่ยมันจะต้องไปทิศทางตามของเดลต้า L1 นะครับ เพราะอย่าลืมว่าตัวนี้คือใช้ dot นะ เพราะฉะนั้น E ในทิศทางมันจะต้อง dot กับทิศทาง ที่ ไปทิศทางเดียวกัน เพราะว่าอย่างว่า ax dot กับ ax เนี่ยจะได้ 1 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันอยู่คนละทิศทางเนี่ยมันตั้งฉากกันเนี่ยมันจะได้0เกิดขึ้นนะ ถ้าเราเอาตัวนี้นะครับมาเขียนให้อยู่ในรูปเวกเตอร์เราจะได้ยังไง ก็คือเอา e delta l นะ ตัว delta l เนี่ยก็คือจริงๆตัวนี้นะครับ ถ้าเราเขียนก็คือ ขนาด คูณกับทิศทางของมัน นะครับทิศทางแต่ละอันมันอาจจะไม่เหมือนกันนะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับ อันนึงอาจจะมีเฉพาะ ax หรือว่า ax ay ก็แล้วแต่นะครับ หรือเราจะสามารถเขียน นะครับให้อยู่ในรูปที่มันง่ายง่ายขึ้นก็คือ ถ้าเราให้ e แต่ละตัวเนี่ยมันเป็นในทิศทางเดียวกัน หรือว่ามันเป็นยูนิฟอร์มก็คือสมมติว่า e เนี่ยมันไปทางด้านนี้เหมือนกันหมดเลย นะเพราะฉะนั้น <coughs> e จากแต่ละอันแต่นี้เป็น e 1 e 2 e 3เนี่ย e มันเท่ากันก็จะดึง e ออกมา เพราะฉะนั้นตัวที่มันเปลี่ยนแปลงคือเหลือเฉพาะอะไรครับ ความยาวที่มันทิศทางของความยาวที่มันเปลี่ยนไป นะครับ หรือเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ การรวมส่วนย่อยๆทั้งหมดนะครับ รวมจากตัวนี้ไปจนถึงจุดปลาย ตัวนี้ก็คือการรวม นะ รวมรวมรวมเข้าไปนะครับ ก็จะกลายเป็น delta L รวมก็จะกลายเป็นอะไรครับ L จาก B ไปจนถึง A พูดง่ายคือการหาความยาวตรงนี้นั่นเอง นะ นี้ความยาวเนี่ยเนื่องจากมันไม่ได้เป็นเส้นตรง นะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับเวลาเราหาพื้นที่ใต้กราฟอย่างเงี้ยสมมติเป็นรูปเนี้ยนะครับ ตัวนี้คือเป็นฟังก์ชัน f(x) ใดๆ เพราะนั้นเราก็ต้องหาอะไรครับ ส่วนย่อยๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือการอะไรครับ ก็คือการ integrate พื้นที่ การ integrate ของฟังก์ชัน f(x) นั่นเอง เราก็จะได้พื้นที่ใต้กราฟนั่นเอง นะ หรือถ้าเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของอินทิกรัลก็คือมันก็คือ q การเคลื่อนที่ประจุ q ภายใต้สนามไฟฟ้า E นะครับ ตามเส้นทาง dl นะครับ คืออย่างที่ผมบอกคือเป้าหมายของหัวข้อนี้คือ dl นั่นเองนะครับ ในแต่ละพิกัดนั่นเอง นะครับ ซึ่ง dl แต่ละพิกัดเนี่ยก็จะ เอาง่ายๆสรุปออกมาได้ตามตารางนี้นะครับ ของพิกัดฉากก็จะง่ายหน่อย Cartesian ก็จะเป็น ax dx ay dy นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า e นะครับ อยู่ในทิศทาง อยู่ใน e เนื่องจากมันเป็นสนาม ตัว vector field นะ มันอยู่ในทิศทางของ dl ใดก็เอาตัวนั้นมาขูดเข้าไป อย่างเช่นสมมติว่า ex ในพิกัดฉากเท่ากับ 2x d ax บวก 3z ay อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มี ac เพราะฉะนั้นมีแค่ ax กับ ay เพราะฉะนั้นตัวนี้ dot กับตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ dot กับตัวนี้ แล้วก็ integrate แยกกันออกไป นะ เพราะฉะนั้นเอา e dot al หรือว่า e dot dl ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 2x dx integrate x นะ บวกกับ 3z dy integrate เทียบ y เห็นไหมครับ เพราะ ay กับ ay x กับ ax นะครับ อันอื่นพิกัดอื่นก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ทีนี้ เรามาดูตัวอย่างง่ายๆก่อน นะครับ มาดูตัวอย่างนะครับบอกว่าจงหางานนะครับ ที่ใช้ในการเคลื่อนที่จุดประจุ Q เท่ากับบวก3นะไมโครคูลอมจากจุด4เมตรนะครับพายแล้วก็0นะครับไปยัง2เมตรแล้วก็พายส่วน2 2ในพิกัดทรงกระบอกเพราะนั้นตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คืออะไรครับ rho phi แล้วก็ c นะ rho phi c นะครับโดยภายใต้สนามไฟฟ้าที่อยู่ตรงนี้นะครับเพราะนั้นทำไงครับ เราก็ต้องจากงานเนี่ยงานถ้าเรางานก็เท่ากับการเคลื่อนที่ประจุ จากจุดเริ่มต้นนะครับไปยังจุดปลายภายใต้สนามไฟฟ้าในระยะทางที่ นะครับเขากำหนดทีนี้ประเด็นคือตัว dl นะครับ dl โอเคเดี๋ยวผมลบตัวนี้ออกก่อนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมา <coughs> ตัว dl เนี่ยในพิกัดทรงกระบอกก็จะเท่ากับ d rho a rho ในทิศทาง a rho rho d phi ในทาง a phi แล้วก็ dz ในทาง az เพราะนั้นเพราะว่าโจทย์กำหนดให้คือ a rho นะครับแล้วก็ az เพราะนั้น a phi ไม่มีก็ตัดทิ้งไป นะครับ <coughs> นะเพราะนั้นก็คือเหมือนกับถ้าเราเอาตัวนี้นะครับ e dl เอา e dl ก่อนก็ได้นะครับวิธีการทำส่วนใหญ่ผมจะให้เอา e dl ก่อนเพราะนั่นจะง่าย e คือตัวนี้มา dot กับ dl คือตัวนี้นะครับเพราะนั้น a rho ก็ dot กับ a rho ก็จะได้ผลออกมาเพราะนั้นก็จะได้อะไรครับ10กำลัง5 rho d rho dot กับตัวนี้ก็จะได้ไปเลยครับ d rho ขึ้นมานะครับ บวกกับ z ใช่ไหมครับ z กับตัวนี้ก็กลายเป็นอะไรครับ10กำลัง5 z dz เห็นไหม นะครับ อันนี้ไม่มีนะครับเพราะนั้นเราได้ตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็ใส่เข้าไปเพราะนั้นงานที่เกิดขึ้นก็เท่ากับลบ q ก็คือ3คูณ10ไมโครคือลบ6นะครับ integrate จาก จุดเริ่มต้นจนถึงจุดปลายก็ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็น d rho หรือ dz ซึ่งตัวนี้เป็น d rho ใช่ไหมครับเอา10กำลัง5 rho d rho rho จากไหนถึงไหนครับอันนี้คือ rho ใช่ไหม rho 1ถึง rho 2เพราะนั้นก็คือเริ่มต้นก็คือที่4สิ้นสุดที่2นะครับ บวกกับ10กำลัง5นะ z dz นะครับ z เริ่มจากเท่าไหร่ครับตัวนี้คือ z ใช่ไหม z ก็คือเริ่มจาก0จนถึงเท่าไหร่2นะครับ ก็ปิดวงเล็บเข้าไปนะก็ทำการ integrate ก็ได้แล้วครับลบ3คูณ10ยกกำลังลบ6นะครับ integrate อันนี้10กำลัง5 10กำลัง5ดึงมาทั้งคู่ได้นะครับคูณ10กำลัง5ทั้งคู่ดึงออกมาก่อนนะครับแล้วก็ integrate 1ส่วน rho d rho ก็ได้เลยครับ natural log rho ก็คือ4 2นะครับ บวกกับ integrate z ก็ได้ครับ z กำลัง2ส่วน2นะก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย เอาตัวนี้เอาคูณ10กำลัง5เข้าไป30คูณ10กำลังลบ1นะครับ ลอนก็จะกลายเป็น natural ln ของเขียนนี่ก็ได้ ln 2ลบ ln 4นะครับบวกกับ z ก็คือ0ถึง2เท่าทีก็จะกลายเป็นอะไรครับ4หารด้วย2นะครับก็ได้2ลบ0นั่นเองก็ได้2นะครับ ครับ ดูต่อนะครับ ก็ อันนี้ก็จะกลายเป็นลบ30คูณ10ยกกำลังลบ1นะครับ ลอนลบก็คือลอนที่มันหารกัน นะครับ บวกกับ2นะ กดเครื่องคิดเลขกัน นะครับผมลืมไปนิดนึงดูเช็คแล้วเมื่อกี้ตอนนี้ มันเป็น3ไมโครนะลบเนี่ย3ไมโคร3ไมโครนะครับอันนี้ก็เป็น3ไมโคร นะครับ <coughs> ทีนี้เพราะนั้นเราอันนี้คือ ln เท่าไหร่ ln 0.5 ln 0.5นี่ก็กลายเป็นลบ3ไมโคร เหลือลบ1นะครับ ln 0.5 ก็ได้เท่ากับ ลบ 0.693 บวกกับ2นะครับ <coughs> คูณออกมาแล้วก็ได้เท่ากับ ลบ เท่าไหร่ 0.392 จูลนะ <coughs> นี่คืออะไรนี่คือ งานที่เกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกถ้างานมีค่าเป็นลบแสดงว่าอะไรครับ งานเกิด จาก สนามไฟฟ้าเองนะครับอันนี้คือเราอะไรครับ ไม่ได้งานนะครับ ความหมายก็เหมือนกับประมาณว่า อันนี้คือสนามไฟฟ้า E ระวางประจุตัวนี้บวก3ไมโครคูลอม มันก็เคลื่อนที่จากจุดหนึ่งมายังจุดหนึ่งนะอันนี้ตัวนี้มันเป็นจุด A จุด B นะมันเคลื่อนจาก A มายัง B เนี่ย ด้วยแรงของสนามไฟฟ้าเองนะครับเราไม่ได้งาน <coughs> นะครับ นะครับมีเวลาอีกนิดนึงเดี๋ยวผมย้อนกลับมาตรงนี้นะครับนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของกฎอนุรักษ์พลังงานนิดนึงนะครับเรื่องของกฎอนุรักษ์พลังงานนิดนึงนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ <coughs> สมมติว่า เรามีสนามไฟฟ้าก็ได้สนามไฟฟ้าทางไหนก็ได้นะครับแล้วก็อันนี้คือจุดเริ่มต้นคือจุด A นี่คือจุดอะไรครับจุด B นะส่วนเราในเริ่มต้นเนี่ยผมเคลื่อนที่มาทางนี้ อันนี้คือเป็นเส้นทางที่1หรือว่า DL1 นั่นเองครับ ขากลับผมเคลื่อนที่ทางนี้ไม่ใช่ทางเดียวกันนะนี้เป็นเส้นทางที่2นะครับ ก็ DL 2นะครับ <coughs> เราจะพบว่า งานที่เคลื่อนที่จากอันที่ 1 ก็คืออะไรครับ ก็คือ E dl เนี่ยสมมติว่ามีประจุตัวนี้คือ Q ลบ Q ขึ้นมา นี่งานนะครับ มันจะมีค่าเท่ากับงานที่เคลื่อนที่จากเส้นทางที่ 2 คือ E dl นะครับงั้นมันเท่ากัน อันนี้นะครับเราเรียกว่ากฎอนุรักษ์พลังงาน หรือเราจะสามารถเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือว่าถ้าเรา integrate close นะครับ close path นะครับคือจาก 1 ไป 2 หรือ 2 ไป 1 ก็ตามมัน close เห็นไหมหรือว่ากลับมาที่เดิมนะครับ e dl จะมีค่าเท่ากับ 0นะตัว e เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นฟังก์ชันเวกเตอร์ใดๆก็ได้นะเป็นฟังก์ชันใดๆก็ได้นะครับที่เป็นของเวกเตอร์ถ้า integrate ตัวเนี้ยนะครับ dot closed path เนี่ยเราจะเรียก f ตัวนี้ว่ามันเป็น conservative นะ vector นะครับหรือว่ากฎอนุรักษ์พลังงานนั่นเองนะครับหรือว่ามัน conservative นั่นเองนะครับคือมันอนุรักษ์พลังงานนะคือหมายถึงว่าพลังงานจะไม่ขึ้นกับเส้นทางนะครับแต่ถ้าเรา close path มันเนี่ยมันก็จะทำให้พลังงานไปกับกลับเนี่ยเท่ากันเป็นศูนย์นะครับซึ่งตรงนี้นะครับถ้าใครได้เรียน circuit นะมันจะพบว่าอะไรครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอ e.dl closed path เท่ากับ0นะครับตรงนี้นะครับจริงเดี๋ยวเราไปเรียนหัวข้อถัดไป e.dl ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับศักย์ไฟฟ้า v นะซึ่งตรงนี้ sigma v นะหรือว่า closed path นะใน closed path จะมีค่าเท่ากับ0ตัวนี้คืออะไรครับ Kirchhoff voltage law นะศักย์ไฟฟ้าภายใน loop ใดๆ closed loop ใดๆจะมีค่าเท่ากับ0นะครับที่มาคือของตัวนี้นั่นเองนะครับทีนี้พอแค่นี้ก่อน